คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ LSM 99 ในโหมดของเกมยิงปลาครับ เข้ามาที่ค่ายเกม Joker Gaming ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาไปที่ไฮบ้านี่ Fish ไฮบ้าครับ ใครยังไม่เคยเข้าไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ลองเข้ามาดูครับ จะหมู่หรือจะจ่าก็มาดูกันนะฮะ ผมเติมมา 750 บาท ต้องเติมมาประมาณนี้นะ ผมว่านะเพราะผมเติม 500 ก็ไม่ค่อยจะบวกฝักเท่าไหร่นะครับ ผมว่าระยะกระสุนมันจะประมาณพอดี700 กว่าบาท 700 อยู่ประมาณนี้ครับ เข้ามาแล้วก็นี่ครับประมาณนี้ครับ ซ้ายขวาอย่าเอาเมาส์ไปโดนหรือว่า ตัวเล็งของเราเนี่ยครับเนี่ยอย่าไปโดนครับโหมดมันจะเปลี่ยนนะครับ เริ่มที่50 สตางค์หรือ 1 บาทครับไปครับ ยิงยิงยิงอย่างเดียวครับยิงอย่างเดียวตอนนี้ผมกดเมาส์ค้างนะ กดเมาส์ค้างก็จะเป็นแบบนี้ครับ กดค้างไปเลยก็จะเป็นประเภทนี้แบบนี้นะฮะ เราไม่ต้องมา ใช้ยานวดหรือว่าเขาจะเพนวางไว้ใกล้ๆแล้วตอนนี้ แต่ว่ามันก็จะเปลืองไปอีกนะ แบบนี้คือเอาจะออกตลอด ตัวใหญ่ไม่มีเลยเนาะ5 บาท อยู่อย่างนี้นะ5 บาท 10 บาท แทงนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มนะแทงไปยิงไปสักแป๊บนึงก่อนถ้าให้มันไม่เข้าก่อน ตอนนี้โดนไปแล้วล่ะจะลดแล้วลดไป50แล้วอ่ะ เนี่ย นั่นคืออะไร เนี่ย150ครับคืนมา150ครับคืนมา เพิ่มครับเป็น5 บาทนะตัวใหญ่รู้แล้วตัวใหญ่นะตัวเมื่อกี้นะ แทง1 บาทได้150งงครับ ขบวนหรือยังไงเปลี่ยนเนาะ อะไรมาครับ อ๋อเปลี่ยนหน้าตา อ๋อ ขบวนนี่ขบวนนี้ขบวน เดินขบวนผมไม่ค่อยยิงเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ค่อยได้กำไร บอกได้เลยนะครับไม่ค่อยได้กำไร ไม่ยิงครับ หรือจะยิงก็ได้ครับใครอยากลองนี่ยิงตัวใหญ่นี่ครับ นี่แน่ครับ400ของใครของเราครับ ดีครับ400ครับของใคร ไม่ใช่ของเรา เอาทำไมอ่ะ400ของใคร ไม่ใช่ของเราอีกแล้ว อ๋อของข้างบนนู้นนะทำไมเขาแรงกว่า โอ้ ยิงเลยครับยิงเลยครับ โอ้โห ยังไงครับยังไงระเบิดมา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 ไม่ใช่ระเบิดเรา ปาไปแล้วเอาของใครของเราครับโอ้ขอบคุณมากครับเติมมาให้ อ๋อระเบิดครับมีระเบิดพุ่งขึ้นมาระเบิดอะไรลูกระเบิดมาจากไหนเดี๋ยวค่อยดูกัน ไปดูกันนิดนึง นี่เนี่ยยิง ระเบิดไหม ตูมไหม ตูมไหม ไม่ตูมไม่โอ้ยหายนะครับทีนี้หายครับ หายครับ ปูระเบิดครับอ๋อนี่ไงปูระเบิดครับปูระเบิด
电光水母来了，电光水母来了，准备射击，准备射击！
โอ้ยไม่มาครับ
不要再打我了！
ไม่มาครับไม่มาครับ ไม่มาครับไม่มาครับเอา500เมื่อกี้ระเบิดไปแล้วครับ
我无敌钻头炮！
อ่ะปล่อยครับปล่อยแมงกะพรุนเลยครับแมงกะพรุนไปของใครอ่ะ เอาไม่ใช่ของเราอ่ะ ตอนนี้เรางบเราอยู่400แล้ว เอาระเบิดครับระเบิดใครครับ ระเบิดของใครครับ อ๋อของใครครับ โอ้ยได้190 บาท ก็ยังดีนะครับ ตูมไหมตูมไหม ตูมไหมโอ้โหตูมไหม ตูมไหมตูมไหมตูม ตูมหน่อยดีไม่ตูมเลยน้องจ๋าไปไหนเนี่ย ปูมาครับปู อ๋อปูระเบิดทีครับ อ๋อได้มาเท่าไหร่ครับ อ้าว ได้มาน้อยจังเลยอ่ะ ตูม ตูม โอ้แตกยากเหมือนกันเนาะ750โอเคจบครับผมถอนได้แล้วนี่ ตุ้มเดียวครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับเดี๋ยวจะตามมันเข้ามาลองเล่นกันดูนะครับใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้กดดูครับกดได้ครับ ไม่มีใครว่าครับกดเข้าไปเลยครับโอเคนะครับวันนี้ผมไปถอนแล้ว300ก็เอาครับ400ก็เอา200ก็ต้องเอาครับเวลานี้ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับติดตามสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ